สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมสวยสุภาพดีบายบีนะคะ วันนี้บีก็มีสูตรดีสูตรเด็ดมาแชร์เหมือนอีกเช่นเคยนะคะ เป็นสูตรหมักผมเพิ่มความชุ่มชื้น เพิ่มความเงางาม เพิ่มความแข็งแรงให้กับเส้นผมนะคะเพื่อน โดยเฉพาะสาวๆที่อาจทำสีผมโดนเคมีมาเยอะๆหรือว่าโดนความร้อนจากการยืดการดัดการหนีบมาต่างๆนะคะ เพื่อนๆจะ ผมของเราก็จะรู้สึกว่าแข็งหยาบกระด้างใช่ไหมคะ ใช้สูตรนี้ไปหมักเลยค่ะ ใช้แค่อาทิตย์ละ1ครั้งก็จะเห็นความแตกต่างเลยว่าผมที่เคยหยาบกระด้างมานั้นก็จะกลับมามีสุขภาพผมที่เงางามแล้วก็เรียบตรงนะคะ เพื่อนเพราะว่าสารอาหารเหล่านี้จะไปช่วยบำรุงผมนะคะ แล้วก็ทำให้ผมมีน้ำหนักนะคะเนาะไปดูส่วนผสมและวิธีทำของเราเลยค่ะ ส่วนผสมแรกของเราก็จะเป็นครีมนวดหรือว่าครีมมาร์กผมที่เราใช้ที่เรามีประจำของเราเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ครีมมาร์กผมครีมนวดผมนี้ก็จะทำให้ผมของเรานุ่มลื่นไม่ชี้ฟูไม่พันกันนั่นเองนะคะ ใส่ไปปริมาณตามผมของเราเลยนะคะเพื่อนๆต่อไปเราก็จะมาเพิ่มเป็นแป้งกลำนะคะเพื่อนส่วนมากแป้งกลำนี้เขาจะ ชาวอินเดียเขาจะนำไปทำขนมนะคะเพื่อนเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแป้งกำตัวนี้สามารถมาร์กหน้าได้จะทำให้หน้าของเรานุ่มชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ทำให้รูขุมขนเล็กลงด้วยนะคะ แล้วเขาก็ยังสามารถนำมาหมักผมได้ด้วยค่ะ จะทำให้ผมของเรานุ่มลื่นไม่ชี้ฟูไม่พันกันนะคะ เพื่อนจ๋าประสิทธิภาพหรือว่าคุณภาพก็เทียบเท่ากับแป้งข้าวโพดหรือแป้งข้าวเจ้าเลยนะคะ จะทำให้ผมของเรานุ่มลื่นมากๆนะคะ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปมีขายนะคะ หรือว่าตามตลาดตามร้านขายของชำมีขายนะคะเพื่อนตาม ตลาดที่เขาขายเกี่ยวกับน้ำมันพืชร้านขายของชำทั่วไปในตลาดมีขายค่ะ บอกว่าแป้งกำนะคะ แป้งกำนี้เขาทำมาจากถั่วลูกซัดนะคะเพื่อนพอเวลาเขามาบดละเอียดเขาก็จะเป็น เนื้อครีมเนื้อ เหลืองๆอ่อนๆครีมๆคล้ายๆผงธนาคารเลยนะคะ เดี๋ยวบีจะเอาห่อมันให้ดูนะคะ นี่ห่อเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่1 กิโลเยอะมากๆเลยค่ะ แป้ง เนี่ยห่อเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีขายตามทั่วไปค่ะ หาซื้อได้เลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเพิ่มเป็นน้ำผึ้งนะคะเพื่อนน้ำผึ้งนี้เขาก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วย ขจัดสิ่งสกปรกตกค้างตามรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีนะคะนอนแล้วก็ยังกักเก็บความชุ่มชื้นให้แก่เส้นผมแล้วก็รากผมของเราได้ดีค่ะทำให้ผมของเรานุ่มตรงไม่ชี้ฟูนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำมันมะกอกนะคะเพื่อนเขาก็จะไปช่วยซ่อมแซม การไหลเวียนของโลหิตนะคะช่วยบำรุงรูขุมขนนะคะแล้วก็ ช่วย เสริมสร้างสารอาหารต่างๆให้กับเส้นผมของเราได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ยังกักเก็บความชุ่มชื้นให้แก่เส้นผมรากผมของเรานะคะเพื่อนๆจ๋าป้องกันผมแห้งเสียหยาบกระด้างนะคะจะทำให้ผมของเรานุ่มลื่นนะคะไม่ชี้ฟูนะคะ สุดท้ายแล้วเราก็มาใส่เติมเป็นนม ที่เราใช้ดื่มทั่วไปเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า นมนี้ก็จะมีไขมันโปรตีนต่างๆนะคะช่วยทำให้ผมของเรานุ่มลื่นนะคะไม่ชี้ฟูไม่พันกันนะคะทำให้ผมของเราตรงแล้วก็แข็งแรงนะคะลดการขาดร่วงนะคะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เราจะไม่เอาเหลวเกินไปหรือว่าจะไม่เอาเหนียวเกินไปนะคะเพื่อนถ้าเกิดว่าเหนียวเหลวอะไรก็เติมส่วนผสมต่างๆเพิ่มเข้าไปได้อีกเลยนะคะขั้นตอนวิธีการใช้ก็ง่ายๆนะคะเพื่อนบีแนะนำให้ไปล้างทำความสะอาดเส้นผมก่อนนะคะเพื่อเป็นการเปิดเกล็ดผมเปิดรูขุมขนนะคะจะทำให้ทรีทเมนต์ของเรานี้ซึมซับเข้าไปในเส้นผมแล้วก็ รากผมของเราได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะหลังจากนั้นเราก็เช็ดให้มันหมาดๆนะคะค่อยมาชโลมทรีทเมนต์ของเราที่เราได้คนมาเมื่อสักครู่นะคะเพื่อนต่อไปเราก็แบ่งผมให้เรียบร้อยให้เรียบร้อยอะไรเรียบร้อยดีเลยนะคะ ตอนต่อไปเราก็จะมาชโลมลงเลยค่ะ ง่ายๆทั่วไปแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆก็เหมือนเราทำที่ร้านเสริมสวยเลยค่ะแต่ว่าเราทำเองนะคะ <laughs> ไม่ต้องชิดโคนจนเกินไปก็ได้นะคะ แล้วก็ดึงดึงดึงเขาหน่อยค่ะเพื่อให้ทรีทเมนต์ซึมเข้าไปในเส้นผมของเราได้ดีนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยไว้นะคะ เราก็จะทำแบบนี้ให้ทั่วผมของเราเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า หลังจากที่เราได้ชโลมจนทั่วบนหนังศีรษะของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็เก็บผมขึ้นให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ ติดกิ๊บนะคะเราก็จะคลุมไว้ด้วยหมวกอาบน้ำแบบนี้อีกทีหนึ่งนะคะ คลุมไว้เลยค่ะ แล้วก็ปล่อยไว้ 30-40 นาทีนะคะ ถ้าใครมีเวลาก็ปล่อยไว้ 1 ชั่วโมงก็ได้นะคะ เพื่อนครบเวลาแล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาดออกเหมือนเราสระผมปกติเลยนะคะ สูตรนี้ทำได้บ่อยเท่าที่เราต้องการนะคะ เพื่อนอย่างน้อย 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ผลลัพธ์ที่ดีเพื่อนๆต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ เนาะส่วนมากบีจะชอบชโลมไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็บีก็ทำงานบ้านนู่นนี่นั่นหลังจากนั้นก็เวลาก็สักประมาณ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็จะทำให้ผมของเราดี แล้วก็นุ่มขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะคะเพื่อนๆนะคะ ลองไปทำดูนะคะ สูตรนี้ดีแล้วก็ทำให้ผมของเรานุ่มลื่นมากๆนะคะบีชอบแล้วก็ใช้ประจำนะคะ สูตรนี้จะทำให้ผมของเรามีน้ำหนักขึ้นนะคะ เปล่งประกายไม่ชี้ฟูนะคะ เพื่อนๆจะเป็นสูตร DIY แต่คุณภาพเกินร้อยนะคะบีหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย